มันสวยงามมากเลยนะ
มันเป็นแบบภาพที่แบบเราคิดถึงมากๆ คือหลังจากคอนเสิร์ต3คอนเสิร์ตใหญ่ของพวกเราแล้วเราได้มีโอกาสเห็นภาพแบบนี้ก็ รู้สึกแบบประทับใจมากๆเลยนะ แต่อยู่ดีๆมันมีรองเท้าอะไรเด้งขึ้นมาด้วยไม่รู้ คุ้นๆไหม
ซึ่ง
คุ้นๆไหม
อันนี้อะไรครับ
อันนี้
เดี๋ยวเราจะมีแจกรองเท้ากันนะครับผม
มันโผล่ขึ้นมา เฮ้ยจริงเหรอ อุตส่าห์ให้น้องแบกจากต่างประเทศมา
ขอโทษนะครับใครเอารองเท้ามาใส่ขวดน้ำครับผม อันนี้ถังไว้ใส่น้ำป่ะที่อยู่ข้างหลังเวทีอะ
ขับให้มุกไหมหน่อยครับ
เขาขำกันอยู่แล้ว ไม่ต้องให้เธอตบมุก
ตบจนเจ็บมือเลย โอเคก็หลายๆคนคงจำได้นะครับว่าพวกเราภาพจำคือลูกบาสใช่ไหมอีกหนึ่งภาพจำของพวกเราก็ นี่อะไรนะ
ข้างใต้มันมีอะไรด้วยเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวเราเอามาดูดีกว่าเอามาใส่ดูกัน
โทษนะครับ ขออนุญาตหยิบมานะครับ
กลัวเพชรหลุดเลยนี่งบเราเยอะด้วย Swarovski เลยเนี่ย
อันนี้ Swarovski นะครับผม ข้างขวาเป็น Swarovski ข้างซ้ายเป็น Cartier คู่ละ10 ล้านบาท
โอ้โห ต้องระวังเลยนะฮะ
โทษครับโทษครับผิดฝั่งครับผิดฝั่ง
โอ้ยก็ว่าทำไมเท้ามันใหญ่
ก็ว่าทำไม มัน mini size มากเลยอ่ะอันของก๊อฟ
ด่าน้องได้ไหมครับผมด่าน้องได้ไหม
คือ ถึงผมจะเป็นน้องแต่ของผมมันใหญ่กว่า กรีดอะไรกันครับผมหมายถึงรองเท้า
บางคนนะ บางคนก็ตัวใหญ่รองเท้าเล็กก็มีนะครับผมแหม ทำมาเป็นเคยเห็นเหรอ
อะ
เคยเห็นเหรอ
เคยไงถึงรู้
โอ้ เคยเห็นเหรอ
บางคนน่ะเหมือนที่เขาบอกว่า
อ่ะพอครับมุกนี้พอครับผมว่าพอครับ โอเคก็
เราเล่นมุกผู้ใหญ่ได้เนาะ
ใช่เราโตแล้วครับเราเลข3แล้วเนาะ
ที่นี่ไม่มีเขาเรียกว่าอะไรนะคนเขาเรียกว่าอะไรนะ ต่ำกว่า18ใช่ไหมครับ
โอ้
เอามี
เฮ้ยเก้าอี้คุณหาเรื่องผมเหรอครับ ผมกำลังนั่ง
เอาเฮ้ยเก้าอี้หาเรื่องเหรอ เดี๋ยวโทษนะครับขอเวลาใส่รองเท้าแป๊บหนึ่งนะครับ ได้ไหม